ครับก็ ถ่ายให้กลางๆได้ไหมนะ ก็ใส่นะครับ
<laughs> บ่ได้เยียบไก่กูเนาะ ปักตาตัวเนาะ
กาวตรง รถกลมนะครับสองนิ้ว โอ้โหหนนะครับ นี่ข้างในใช้มือใช้แปรงก็ได้นะครับ ใช้ฝีมือนะครับนี่ฝีมือจริงๆครับ มือเปล่าๆนี่แหละ ครอบก็เป็นฝาครอบได้เหมือนกันครับ ที่เราหาซื้อได้ ช่างแมวก็ใส่นี่กัน
บอกไปสู้ไป
อากาศแรงดันน้ำนะครับ จริงต้องต่อท่อสองนิ้วไปอีกไกลนะครับ ตอนนี้ช่างแมวก็ต่อพอเทสดูก่อนนะครับว่า มันดูดน้ำขึ้นหรือยังนะครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ล็อกล็อกนั่นไปก่อน ทานะครับทากาว
ได้เงิน สี่ห้าหกพันย้อนเด้ในประตูเนี่ยเนี่ย บักนัดในประตูเนี่ย
เอานี่
ขายเข้าโรงงานเลย
ครับ ทา
ผมมีฟัง
สามทางกันนะครับ
ได้ย้อนได้เลยเนี่ย โอ้ยปลูกบนนี้
แม่นแต่ทางที่ของคุณ
ปลูกบนนี้เนาะปลูกออบไปจนถึงพุ่น
ผู้หลายเติบโยพวกอาอยาก
อ่ะ นี่
พอผู้ได้ขายก็ได้เงินดีเนาะ
นี่อืมอันนี้กันเท่านะ ก็สวมกาวเข้าไปเข้าไปดันให้สุดนะครับ
เออเอา
เล็กน้อยนะครับ โอเค อันนี้นะครับ มีวาล์วแล้วเดี๋ยวก็ต่อตรงนี้ที ต่อไปจะต่อชุดหัวกะโหลกไว้ก่อนนะครับ ให้กาวมันแห้งก่อน เลย มันต้องแช่น้ำตลอดนะครับ เหลืองทองเหลืองนะครับ ไม่ว่าครับไม่มีสปริงนะครับรุ่นนี้เป็นเช็ควาล์วนะครับ กันน้ำย้อนกลับนะครับ แล้วก็เนี่ย ต่อตรงเกลียวนอก หนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้ จะต่อนี่ก่อน ติดกาวไปเป็น
วางไว้ขี้ดินบ่ได้บ่แมว
บ่ได้บ่ได้มาสูง ที่สูงแล้วที่มีแรงส่งเหรอ อ่ะ ก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณสามสิบรอบนะครับ ตัวนี้ต้องเอาให้ชัวร์นะครับตัวนี้ ใช้ฝีมือหมุนนะครับ ตึงพอนะครับสุด
มันมี ปลาคาดมันบ่ขึ้น
อ่ะเมไทยดีไหมเอ้ย เดี๋ยวเขาเบิ่งบรู้เรื่องยังไงกลางๆนะพยายามมันอยู่กลางๆไทย อย่าสั่นมากนะครับ ก็จะต่อกับท่อที่ช่างแมว ใช้ไฟ จัดมานะครับสี่สิบห้าองศาตัวนี้ อ่าลงประมาณนี้นะฮะ ทากาวตัวนี้นะครับตัวนี้ลงบ่อนะครับลงบ่อสระนั่นนะครับ สระก็
โอ้กบตัวนะ พ่อตา กบกบ เอาแม่
กบตัวเส้นเนี่ยมันเนาะ
แม่นบ่ กบบ่หรือใบไม้
ใหม่ๆมา
กบติน่ะ
ทากาวอ่ะไม่
อือกูร่วมแท้
ไม่รู้ท่อ ท่อต่างจะ
ทอหน้าทอบางบ่มาเจอกัน
ท่อต่างจังหวัดไม่ค่อยได้มาตรฐานมั้ง
โอ้
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ
มันใบไม้
รูปใบไม้
ท่อมันไม่ค่อยแน่นนะครับ
อืม เล่นเก่าหรืออะไร
ไม่แน่ใจจะอยู่ก็หลายท่อนะครับท่อ ท่อบางไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่นะครับ อะไรก็ไม่รู้ พี วี ซี นะฮะ แต่ส่วนมากเขาก็เอาไปท่อ ใส่เครื่องจักรดูดน้ำสวนเฉยๆนะครับ ต่ออย่างนี้เท่าไหร่นะครับแต่ช่างแมวก็ ไม่แน่ใจว่าจะเก็บน้ำอยู่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเมตรต่อตรง
เดี๋ยวทอดทำไม
ต่อไปนะ
มาเขามาซ่อมเข้ามาใช่ไหม มามัน
ต่อตัวนี้ไปก่อนนะตอนนี้แช่น้ำนะครับ มีดินมีอะไรอยู่นะครับ
เจ้าคือบ่ตอนนกปีพอตุ นกปีกล้วยนี่
ถ่ายนี่ไหม โอ้ยค่อยว่ากับเรานะถ่ายนี้ก่อน
บ่ได้
ดินออกก่อนนะครับตัวเก่าครับที่สวน
เออต่อได้วะนะ
ติดมีดินแล้วก็ ผ้าถูดินออกกันนะครับ
ข้อต่อกาสร้างแต่ว่าทอไปคนละ
อืม เนี่ย แต่ว่านอกเราก็หาซื้อได้ประมาณนี้แหละครับ ตาช้างนี่หนาจัง ท่อหนาก็จะโอเคอยู่ ได้ไหม เป็นที่เราลนไฟป่ะ อ่าใช่ครับ ต่อตัวนี้ก่อนครับ ขึ้นมาไม่รู้ ใส่สี่หุ่นรถกลมเป็นหกหุ่นนะต่างๆนะครับ ไม่น่าจะรั่วนะ อืม
โอ้ยเอาได้วะ
อืม ท่อไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่
มันบ่แม่นแล้วบัดเนี่ย
อืม หลวมโปะเลย ใส่กาวเยอะกัน ต้องลองกรอกน้ำอีกที
โอ้
ใส่กาวแล้วกัน ดันนะ
ท่อมันหดถึกแดดแล้วบ่
ไม่ได้มอกอเท่าไหร่มั้ง บางยี่ห้อก็ ท่อ พี วี ซี อะไรไม่รู้นี่ห้อ
อืม เดี๋ยวมันได้เอานันยางในรถมาพันไว้สัก
ลองกัน ไม่ได้คงต้องตัด
โอ้
ไม่ได้มั้งใส่กาวไปเยอะ ทาไปแล้วครับ ฝั่งนี้โอเคอยู่ ตัวโน้นต่อ เป็นก๊อก สี่สิบห้าเนี่ย อ๋อต่อตรงนี้ก่อน นี่
รถอีกบ่
โอ้ต่อตรงไปเลย โอ้ยกาวติดมือนะครับ ใส่ต่อตรงนะครับ ต่อหกหุ่นตัวนี้กัน ตัวนี้เป็น โอเค ตัวตรง ต่อตรงนี้กันนะสี่ห้าตรง น้ำเข้านะครับ เดี๋ยวตัดท่อมานะครับ หัวกะโหลกใช้ได้ไหมนายว่าอีกที สี่สิบห้าลงบ่อนะครับ ทากาวนะครับ เดี๋ยวผ้าเช็ดน้ำก่อนนะครับ คืนนี้ฝนตกแรงนะครับ กาลักน้ำ มาตั้ง มาตั้งไปถึงชั่วโมง <laughs> ฝนตก เอามาคูนะเอามาคู เอามาคูฝนไม่ยอมตกตกเลยนะครับเมื่อคืน เห็นเห็นนะครับ อากาศชุ่ม เสียบให้ลึกนะครับ
อืม
พอ ตอกไม้ค้ำยัง ตอกไม้ค้ำอีกทีนะครับ ไอ้เมย์ไปไทยพอมันตอกไม้ค้ำ จากนาทีแล้วนะ
เก้านาทีสี่สิบแปด
อ่ะตอกอ่ะ ตอกไม้นะครับ แรงงานพ่อแล้วครับ <laughs> ไอวี ช่วย พ่อแรงงานกดอากาศนะครับ เอาแล้วพ่อ ผูกเชือก ขออยู่ชั่วคราวกันนะครับ กันท่อล้ม ไปปรับตรงกิน เอาไป
เปลี่ยนไม้บ่สิบนาทีแล้ว
อ่าอ่า สิบนาทีก็หยุดครับ